สวัสดีค่ะคุณหมอ คืออยากจะเรียนถามว่า vitaminD นะคะ มีผลต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคอื่นด้วยไหมคะ
vitaminD นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดว่ามันมีผลต่อกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรงเท่านั้นเองแต่ตอนหลังเราพบว่าโอ้โหประโยชน์เป็นมหาศาลป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะครับมะเร็งลำไส้ก็ได้นะฮะมะเร็งของผู้หญิงก็คือมะเร็งไอ้ท่อรังไข่ก็ได้และอีกหลายอย่างมะเร็งเต้านมก็ยังได้พูดถึงเบาหวานหลายๆครั้งหลายๆหลายๆการศึกษานะฮะก็พบว่ามันมีผลทำให้เบาหวานดีขึ้นได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนที่เป็นเบาหวานได้รับ vitaminD ที่เพียงพอเนี่ยในการดูแลหรือรักษาเบาหวานจะรู้สึกจะดีขึ้นนะฮะการดื้อต่อยาก็น้อยลง แต่ต้องบอกก่อนนะฮะในแง่ของการป้องกันมะเร็งการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องหรือการช่วยให้เบาหวานดีขึ้นหรืออื่นๆที่ไม่ใช่กระดูกเนี่ยอันนี้เป็นเพียงแค่การศึกษาที่เป็นลักษณะของการสังเกตอาการยังไม่มีการศึกษาอย่างเจาะลึกเหมือนเหมือนกับกระดูกนะครับ
ค่ะ คืออยากจะกราบเรียนคุณหมอว่า เห็นมีหนังสือแนะนำในบ้านๆง่ายๆอะนะคะเห็ดฟางอย่างเดียวแต่ตัวดิฉันในเมืองไทยเรามีเห็ดตั้งหลายอย่างงั้นอยากทราบว่าเห็ดหลายๆอย่างเห็ดนางฟ้าเห็ดอะไรจะมีผล
ทุกชนิดเลยครับเห็ดทุกชนิดไมตาเกะชิตาเกะเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดเห็ดหลินจือเห็ดสารพัดเห็ดได้หมดเพราะในนั้นจะมีสารตั้งต้น vitaminD ทั้งนั้นเพียงแต่ว่ามีมากมีน้อยไม่เหมือนกันงั้นขึ้นอยู่กับการศึกษาด้วยนะในฝรั่งมีการศึกษาเห็ดหลายชนิดเลยแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยส่วนใหญ่ในเห็ดเนี่ยมีมีสารตั้งต้น vitaminD ในปริมาณที่สูงสูงพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำกรรมวิธีอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยอย่างน้อยได้
อ๋อ
vitaminD เพียงพอแน่ๆในเห็ดทุกชนิด
ค่ะค่ะค่ะ
และอยากถามว่าตัวแคลเซียมอะค่ะที่เขาบอกเป็นเม็ดฟู่อะค่ะผสม vitaminD อะตอนนี้เลยเลือกที่ผสม vitaminD
ครับ
ควรจะรับประทานตอนเช้าหรือก่อนนอนหรือตอนเย็นเวลาไหนดีคะ
ครับ ครับแคลเซียมดีที่สุดคือทานพร้อมอาหาร เพราะอย่างที่ผมว่าคือแคลเซียมถ้าคลุกเคล้าอยู่กับอาหารได้นานเท่าไหร่การซึมยิ่งดีเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแคลเซียมอยู่ ถ้าเป็นรูปยานะครับมันมีแคลเซียมอยู่สองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มหนึ่งคือแคลเซียม ที่ละลายในในลักษณะที่เป็นกรดเช่นแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมฟอสเฟต อีกกลุ่มหนึ่งแคลเซียมที่ละลายได้ในทุกความความ พี เอช ในทุก พี เอช คือทุกความเป็นกรดด่างนะฮะพวกนี้ทานเมื่อไหร่ก็ได้แต่พวกนี้ราคาจะค่อนข้างสูงสังเกตนะฮะยาเม็ดแคลเซียมไม่ว่าเม็ดฟูหรือเม็ดไม่ฟูก็ตามถ้าไม่ใช่คาร์บอเนตราคาจะแพงแต่ถ้ากลุ่มคาร์บอเนตจะถูกที่สุดแต่คาร์บอเนตเป็นกลุ่มที่ต้องละลายในในลักษณะที่เป็นกรดเพราะฉะนั้นจะต้องคลุกเคล้าอยู่ในกระเพาะให้นานที่สุดเนื่องจากมีมีที่เป็นกรดอยู่เพียงแค่กระเพาะและลำไส้ส่วนต้นเท่านั้นเองถ้าเลยลำไส้เล็กส่วนต้นไปแล้วจะมีความเป็นด่างสูงและการดูดซึมจะไม่ดีแล้ว
แคลเซียมเนี่ยมันเหมือนเราต้องกินมาตั้งแต่เด็กๆ เราจะมาระดมกินตอนอายุมากเนี่ยมันเหมือนจะไม่ดูดซึมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อครับการที่เรากินแคลเซียม เราต้องกินตลอดไปตั้งแต่เด็กจนโตไหมพูดถูกเลยครับแคลเซียมคือสิ่งที่เราต้องรับประทานทุกทุกวัน ตั้งแต่เกิดจนตาย คราวนี้ปริมาณที่เราต้องการแต่ละแต่ละวัยอาจจะไม่ไม่เท่ากันแต่โดยเฉลี่ยง่ายๆคนทั่วๆไปคนไทยแล้วกันนะฮะประมาณแปดร้อย มิลลิกรัม แต่ถ้าผู้สูงอายุอายุมากหน่อยนะฮะถ้าหกสิบปีขึ้นไป ประมาณหนึ่งกรัมแต่ถ้าคนมีท้องหรือว่าให้นมลูกก็ต้องประมาณสูงหน่อยประมาณหนึ่งถึงพัน หนึ่งถึง หนึ่งจุดสอง กรัมหรือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ถามว่าแคลเซียมถ้ากินตอนอายุมากๆจะไม่ดูดซึมไหมไม่เกี่ยวแต่ จะไม่ไม่ทัน <laughs> ช่วยไม่ทันงั้นให้ดีคือเราต้องเสริมสร้างตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วการป้องกันกระดูกพรุนนี่นะฮะจุดสำคัญเลยไม่ใช่ป้องกันในตอนอายุมากต้องป้องกันตั้งแต่เด็กนะให้เด็กรับประทานอาหารที่เหมาะสมออกกำลังกายที่เหมาะสมหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนเช่นอะไรเช่นไปกินดื่มเหล้าสูบบุหรี่ หรือไม่ค่อยได้ออกกำลังกายพวกนี้คือปัจจัยเสี่ยงทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราให้เด็กออกกำลังกายเหมาะสมกินอาหารเหมาะสมไม่กินไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ เด็กก็จะแข็งแรงความความหนาแน่นกระดูกหรือแคลเซียมเข้าไปในกระดูกก็จะสูง งั้นโอกาสที่เมื่ออายุมากๆจะลงมาจนทั้งเป็นโรคกระดูกพรุนก็น้อยลง งั้นการเสริมแคลเซียมต้องเสริมตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วพวกนี้จะไม่มีการค่าใช้จ่ายเลยนะฮะเพราะมันเป็นอาหารที่เราต้องรับประทานอยู่แล้วเพียงแต่รับประทานให้ถูกต้องและเหมาะสมเท่านั้นเอง